กลับดึกจัง
พอดีไปที่ออฟฟิศนายมาพี่ พี่รู้เรื่องที่ออฟฟิศนายแล้วใช่ไหมครับ
รู้แล้วนายโทรมาบอก
ครับ
แล้วเรื่องของเราล่ะ
คือ ผม ยังตัดสินใจไม่ได้ครับพี่ ถ้าผมขอบอกพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอบอกคำตอบของพี่เลยได้ไหม นั่งสิ คงไม่มีคู่แต่งงานคู่ไหน ที่เขามีอะไรกันแค่ครั้งเดียวหรอกนะ ถ้าคืนนั้นเราสองคนไม่เมา เราก็คงไม่มีอะไรกัน อย่าเอาเรื่องคืนนั้นมาผูกมัดให้เราแต่งงานกันเลยนะ เพราะยังไงเราสองคนคงใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไม่รอดหรอก
ผมว่าผมจะพยายามครับพี่
พี่เห็นเธอสูบบุหรี่แค่สองครั้งในชีวิต ครั้งหนึ่งคือตอนที่เธอเกณฑ์ทหาร อีกครั้ง คือเมื่อวานนี้ พี่ไม่อยากให้เธอเป็นอย่างนั้นเพราะพี่อีก
มันไม่ใช่เพราะพี่ซะหน่อยนะ
ลืมเรื่องของเราไปเหอะ ต่างคนต่างใช้ชีวิต พี่เองก็จะลืมเหมือนกัน ตอนแรกพี่กะว่าจะเลี้ยงลูกเองโดยที่ไม่บอกเธอด้วยซ้ำ แต่เธอก็มารู้จนได้ เราก็เป็นเหมือนพี่น้องกันมาตั้งนาน อยู่ๆจะให้มาเป็นผัวเมียกัน มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เธอก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว พี่เองก็เหมือนกัน ไปเถอะ และอย่ากลับมาที่นี่อีก
ผมขอโทษครับพี่
นั่งดูภาพเธอแล้วลบมันไป แล้วหวังว่ามันจบแค่นั้น อยากให้เป็นเพียงแค่ฝันที่มันผ่านเข้ามา แต่ความเป็นจริงที่ฉันเข้าใจ แค่ลบเธอไปจากสายตา แต่ภาพของเธอกลับมา อยู่ในใจไม่ลืม พยายามไม่รู้กี่ครั้ง แต่มันก็ไร้ค่า มีทางไหนช่วยบอกมา ให้ลืมเธอ ก็ใจไม่แข็ง ไม่แข็งแรงพอ
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด